โอเค เอาแหละ วันนี้อยู่กับผมฟิลหายกันไปนานกับเกมของ Minecraft เพราะว่าเราไปเล่นอะไรมาฮะ เราไปเล่น Squirtle แล้วก็พัก Squirtle ไปสามอาทิตย์มั้งจำไม่ได้ เออ ตอนนี้กลับมาแล้ว แล้วอยู่กับเกมของ Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอเค ผมลืม setting หลายอย่างเลย ก็ วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอ่อ Hardcore นะ ก็ใน part นี้คงไม่ไม่ไม่มีอะไรมากนอกจากหาหมู่บ้าน ใช่ เราต้องหาหมู่บ้านก่อน โอเค ก็อย่างที่เห็นผมลง mod ไปเยอะมาก ซึ่งผมก็ต้องมานั่งจำด้วยว่าผมลง mod เอ่อ อะไรไปบ้าง โอเค มาเริ่มกันเลยสำหรับวันแรกของเราในการเล่น hardcore ก็พื้นฐาน basic ของเอ่อทุกๆเกมก็คือตัดไม้ ไม่เฉพาะพื้นฐาน basic ของทุกๆคนก็คือตัดไม้ อ่ะทุกๆเกมไม่ได้เพราะว่าบางเกมแม่งไม่ได้ตัดไม้ แม่งมีอะไรมาให้กูเลยก็ไม่รู้ โอเคชุบโอเค เอาละหาหมู่ เริ่มจากการหาหมู่บ้านง่ายๆ อืม ง่ายง่ายแหละ โอเค ได้ sapling มาแล้วขอ birch ด้วย สวย เอาละเอาละเดี๋ยวไอ้พวกนี้ค่อยไป setting นอกเกมอ่ะ นอก นอกคลิปอ่ะ หลัง หลังไมค์เอาละเอ้ย แก อันนี้สำคัญไม่ได้แต่ทำไมต้องไปแกะคนละสี โอเค สีเดียวกันมาแล้ว โอเค โอเคสำหรับ hardcore ครั้งนี้ก็คิดว่าจะได้เล่นยาวๆเลย เพราะว่า ไม่รู้สิ คงไม่มีอย่างอื่นมาขัดหรอกมั้ง เพราะทุกรอบที่ผมเล่น hardcore ไม่ตายก่อน ก็ นั่นแหละ ไม่ตายก่อนก็เผลอลบ save หรือ เอ่อ ลืมเอาเจอหมู่บ้านเลย โอเค ว่าแต่อันนี้คืออะไร ผมลงเอาไว้เดี๋ยวเหรอ What is this มันคืออะไร มันกินได้ไหมเนี่ย วัว โอเค ป๊อบโอเค อ่า โอ้ โอ้โห เสียง ขอลองบินเช็คหน่อย โอ้โห โอ้โห รู้เลยว่าไม่ปลอดภัยแน่นอน hardcore อย่างเราที่อันนี้ก็ไม่ควรจะยุ่งกับมัน เอาล่ะ โอ้โอ้อ๋อใช่ผมลงนี้ด้วยไว้ด้วยดีกว่า ว่าแต่มันใช้ยังไง โอเค เอาละ โอ้ เจอ Root Portal มี Crying Obsidian อันหนึ่ง แย่จัง อ่า กดอะไรใช้อ่ะ อืม ง่ายกว่าเยอะเลย ขอเช็คปุ่มหน่อยว่าใช้อะไร กดอะไรใช้ เอ่อ ปิดอันนี้ไป อันนี้ อันนี้ อ่าฮะ เอ่อ Open จี ยู ไอ โอเค Emote ปิดไป Hotbar เนี่ย Hotbar Replay อันนี้ เดี๋ยวค่อยไปยุ่ง อ่าฮะ น่าจะต้องใช้ เอฟ จี ไม่ อ่าฮะ โอเค โอเค ผมปรับได้แล้ว โอเค มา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  โอเค ถ้าอยากได้ setting ประมาณนี้ก็ นะ นี่ เท่านี้เลย ห้าร้อยยี่สิบกับสี่ร้อย แต่บอกไปงั้นแหละ หา น่าจะหามากันเองได้อยู่ มั้ง โอเค โอเค ใช่ ผมลงตัวนี้ไว้ด้วย สแต็ก เปล่า อืม ผมว่าผมลงไว้นะ สแต็กเนี่ย ไม่ ไม่ได้ลงอ่ะ โอเค ช่างมัน ช่างมัน ขอตัดไม้เคลียร์พื้นที่สักครู่ได้ไหม หรือเรา อ่า คือเราตอนเปิดคลิปเราบอกว่าจะหาหมู่บ้าน ซึ่งก็เจอภายในไม่กี่นาทีเลย มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดี เจอหมู่บ้าน เอ้ย ไอ้นั้นอะไรอะ Mushroom ก็น่าจะเป็นไบโอม โอเค เป็นไบโอมที่ไม่โอเคเท่าไหร่ เอ๊ะมันมันเคยใส่ชุดนี้เหรอหรือเป็นที่เช็ครีซอสผมเนี่ย ก่อนอื่นเลย ผมต้องอันนี้เอ่ออยู่ไหน เมื่อกี้ตอนข้ามน้ำมาเห็นฟางข้าวอุ้ยมี ชุดกอเรกโอเคเอามาเลย แล้วก็เอ่อ blast furnace อันนี้จำเป็นมาก เพราะไม่ว่าเราจะ ช่วงไหนก็ต้องได้ใช้ อันนี้บ้าน villager ใช่ไหมอ่ะ โอเค บ้าน villager บ้าน villager ไหน villager นายมีอะไรบ้าง ขอทำการ craft ขนมปังกันเลย เออ อู้หนังชั้นหนังสือแยงมุม โอเค อ่าฮะ รูปเหรอ ได้อยู่ ไม่รู้ว่าผมใช้ โอเค รูปนี้แหละ ขโมยเตียงฮะ Power เท่าไหร่นะเมื่อกี้ Invisible โอเค Power สาม กับ อันนี้ขโมยมา ผมขโมยหมดตอนนี้ อ่า ว่าแต่ Villager มันร้องฮือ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 อยู่เนี่ย มันมันอยู่ไหนนะ ใต้ดินเหรอ กูว่าละ บังอาจมีห้องใต้ดินอย่างนั้นเหรอ งั้นก็หมายความว่ากูว่าแล้ว อยู่แถวนี้จริงๆด้วย โอเค รู้สึกเหมือนผมคิดผิดนะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นบ้าน Villager แต่คงไม่ใช่บ้าน Villager แล้วแหละ ขอช่วยเขาออกมาก่อน แต่มันก็แอบน่าสงสารเหมือนกันเนาะ แบบมีบ้านวิลเลจเอ้ยมี villager ขังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วหมู่บ้านก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้ ผมก็จะขังเขาต่อเลย อย่างน้อยก็ยังดีกว่าห้องแคบนั่นแหละ อืม ว่าแต่ไอ เอ่อ ไอกระเป๋านี้ใช้ยังไงอะ อู้ นี่สิเจ๋งเว้ย โอเค โอ้โล่งขึ้นเยอะเลยกระเป๋าผม เอาล่ะ เอาล่ะ เรา อืม นั่นสิ หาที่สร้างบ้าน คือสร้างใกล้หมู่บ้านมันก็ดี ตรงที่ เอ่อ ตอนเราใช้แรงงาน Villager ในอนาคตก็จะใช้ได้งานได้สะดวก แต่ ไบโอมเนี่ย ไม่โอเท่าไหร่เลย ดูดิ อ่า ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ขโมยของข้างในบ้าน ผมจะฟูเหล็กภายในคลิปแรกไม่ได้นะเนี่ย ผมลืมเก็บ sapling ของอันเนี้ย spruce biome spruce โอเค เอาละ เอาละ อุ้ย Emerald Sapling โอเค ประมาณนี้ ทำไมมันชอบติดอันนี้เนี่ย Stone Cutter เจ้านี่ได้ใช้ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายแน่นอน บ้านหลังนี้ไม่มี ไม่มี แอม แซนแอมโมก็เอามาก็ได้มั้ง ผมนี่ขโมยทุกอย่างจริงๆนะ โอ้โห โอเค เอาละ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนอะไรกัน คือที่ผมสนใจ Crying Obsidian มากกว่า Obsidian ที่อยู่ด้านบน เพราะว่า ไอ้ตัว Crying เนี่ย สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ เพราะผมลง mod Enchant Table เอาไว้ เป็น mod ที่เราสามารถเลือก Enchant ของเราได้เลย อ่ะ ชื่อมัน มันชื่อว่า นี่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  In Infuser อ่า Infuser Enchant Infuser นะ ก็มันใช้ Crying Obsidian สามอัน แล้วก็รู้สึกว่าจะใช้เป็น อ่า ผมลืมชื่ออะ Crystal ใช่ Crystal อ่า มีอย่างน้อย น้อยจริงด้วย อือฮึ หนึ่งอัน ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ ไม่สำคัญอะ นอนก่อน เช้า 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 สวย อุ๊ โปเตโต้ แบบสุกด้วย อันนั้นอะไรอ่ะ วัวดอกไม้ เมื่อกี้ผมเห็น creeper เกิดแล้วมันก็หายไปเลยใช่ไหมนะ วัวดอกไม้ทำอะไรได้ และแถม ไอ้มอดอันนี้ผมมันไม่รองรับด้วย สงสัยผมคงลงเยอะมันไปหน่อย เอาล่ะ เอาล่ะ ไหน ขอดูหน่อยว่า มีทำเลแถวไหน เอ่อ น่าสร้างบ้าง คือ ตามหลักแล้วผมสร้างได้หมดทุกที่แหละ แต่แค่อยากได้ทำเลสวยๆสักหน่อย หรือเราไม่หาเราลงถ้ำเลยอะไรอย่างงี้ อืม อย่างนี้อย่า อย่าเรียกถ้ำเลย มัน มัน มันเรียกไม่ได้แม้ แม้กระทั่งถ้ำอ่ะ มีแค่หินถ่านอะไรเงี้ย โอ้โห ทรัพยากรน้อยมาก ถ้าเกิดผมเล่นอาร์คนี้ ทรัพยากรแค่นี้ผมอดอยากตายแล้ว เอาละ เราเข้าสู่ยุคหินเรียบร้อย โห จะบ้า เพิ่งผ่านไปสิบ สิบแปดนาทีเราเพิ่งเข้าสู่ยุคหิน เหลือจะเชื่อ เอาละ เอาละ ไหน ไหน ต้องขึ้นที่สูง โอเค เจอแล้ว ทำเลสร้างบ้านแจ่มๆ แล้วแถมใกล้หมู่บ้าน ก็ไม่ถือว่าใกล้ กลางๆ ผมเดินได้อยู่ เรามีมอด เอ่อ Villager Bucket ซึ่งสามารถ Skeleton Skeleton ยิงแรงมาก Hardcore Skeleton ยิงแรงมาก ผม ผม ผมบอกเลยผมไม่ยุ่งกับ Skeleton แน่นอน อ่า ม็อบที่ผมจะไม่ยุ่งจะมี Skeleton แล้วก็ Creeper เพราะว่าเคยไปเล่นมาก่อนแล้วโดนผม full iron อะ Creeper ระเบิดผมเดียวตายอะ ผมเข็ดเลย ไม่กล้าสู้ตัวต่อตัว โอเค เก็บ sugar cane มาประมาณนึง เอาจริงผมจะเก็บเกี่ยวมันเลยก็ได้แหละ แต่ว่า ไว้ก่อน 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 อ่า ทำเลสร้างบ้านแถวนี้ก็ถือว่าโอเค บ้านผมจะไม่เอาใหญ่มาก เพราะว่า นั่นสิ คือผมมีบ้านแบบแปลนบ้านในหัวอยู่แล้วแหละ ไม่ใช่ในหัว เอ่อ ที่ผมอยากทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่า มันมีปัจจัยหลายๆอย่าง เช่น เอ่อ พื้นที่หรืออะไรอย่างงี้ด้วย อืม แต่ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะพอถูๆไถๆไปได้อยู่มั้งแถวนี้ อู้ เออแถวนี้ได้อยู่แถวนี้ได้อยู่ มีหมู่บ้าน ดูสิ หมู่บ้าน แล้วก็ เฮ้ย ไบโอมเวิร์กอยู่นะเนี่ย อ๋อฮะ คือผมต้องการหนังสี่ผ้า เพราะว่า เอาไปทำเป็น นั่นแหละ โอเค ได้มาอีกหนึ่งอัน คือการที่เราทำ Enchantable ได้ทั้งครบประมาณ เอ่อ สิบห้า เลเวล เวลตันนั่นแหละ ก็ต้องใช้หนัง ใช้หนังสือ สิบห้า อัน ซึ่งมันใช้หนังประมาณสี่ สิบห้า อันเลย สี่ห้า อันเลย เพราะฉะนั้นมันเลย ผมเลยต้องฆ่าพวกวัวระหว่างทาง โอเค เอาละ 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 เราไปจองที่สร้างบ้านกันดีกว่า แล้วเราก็จบ part ตรงนั้นไหม ใกล้ๆหมู่บ้านเลย เอ้ย เดี๋ยว มันมีสิ่งที่ผมคิดใช่ไหม มันน่าจะมีแหละ ขอให้ ใช่สิ่งที่ผมคิดเถอะ อ๋อ ไหน ไหน อู้ ไม่ใช่อะ ผมก็ตกใจหมดนึกว่าใช่ ตอนแรกคิดว่าเป็น เอ่อ อันนี้ มันน่าจะออกไปแล้วป่ะ หรือแค่หายากขึ้น ไอ้โรง โรงเหล็กอะ โรงตีเหล็ก โรงเหล็ก เออ น่าจะออกไปแล้วมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีน้องโกเรมจิ๋ว เพราะว่าน้องเขาไม่ขยับมาเองเนาะ ขอฟางข้าวหน่อยครับ เอาละ แล้วก็น่าจะกองสุดท้ายละ โอเค ขอบคุณสำหรับฟางข้าว สามสิบเจ็ด อันนะ ก็แล้วก็ฟางข้าวหนึ่งอันได้ประมาณได้ขนม ได้ประมาณเก้า ได้ขนมปังประมาณสามอัน นั่นแหละฮะ เราได้ขนมปังมาแบบจุกๆเลย วิลเลจเจอร์พวกนี้ เดี๋ยวอนาคตผมมาเก็บทีหลัง อืม ถ้าน่าสร้างจริงๆอ่ะ คือน่าจะแถวแถวนี้ เพราะว่า ก็จะไม่มีหลุมอ่ะ หลุมเยอะด้วย หรือฝั่งนู้นดีวะ อืม ผมว่าเอาฝั่งนู้นเดี๋ยว จูกาเชน เอาละ สำหรับพื้นที่สร้างบ้านจำแจม นั่นสิ แถวนี้ไหม แถวนี้น่าสร้างอยู่ อืม ผมว่า รูนพอร์ทัล มีใครอิง ไม่เม อู้พอร์ทัลแบบสมบูรณ์ด้วยนะเนี่ย ไม่มีใครอิงออสเตรเลียเลย ผมเซ็ง คือการที่เราหาที่สร้างบ้านเหมาะๆสักที่เนี่ยมันยากลำบากขนาดนี้เลยนะ อืม ก็ ถ้าเกิดหาที่มันเหมาะไม่ได้เราก็ต้องทำมันขึ้นมาเองอะ ซึ่งผมก็ต้องย้อนกลับไปฝั่งเมื่อกี้นี้ หรือไม่ก็อาจจะเอาใกล้ๆนี้ก็ได้นะ เพราะว่า เอ่อ ผม นั่นสิ เสียง เอาละ ถ้าเกิดจะสร้างจริงผมคงเลือกแถวนี้มั้ง ดูสิ แถวแม่น้ำ แล้วก็มีทุกอย่างครบเลย แม่น้ำ รูนพอร์ทัล อะไรประมาณนั้น นี่นี่นี่ฝั่งนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้เลย ผมว่าโอเคเลย เอาละ หลังจากที่เราวางเจ้าสองสิ่งนี้ ผม แปะ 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 แล้วก็คราฟเจ้าสิ่งนั้นมา แล้วก็แปะแปะ แล้วก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ โอเค ก็ ขอขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้ โอ้พระอาทิตย์ตกสวยจัง โอเค ก็ part นี้ไว้เท่านี้ก่อน ก็คือหาทำเลสร้างบ้านได้เรียบร้อย ส่วน part หน้าก็คงไม่หาไม่สร้างบ้านหรอก เพราะว่าบ้านที่ผมจะทำมัน เอ๊ะ เอ๊ะ เออ งั้นปลูกนี้แล้วกัน โอเค เพราะทำไอ้จุดที่ผมจะสร้างบ้านเนี่ย มันไอ้บ้านที่ผมจะสร้างเนี่ยมันใหญ่มาก ก็คือ บ้าน เอ่อ หลังไหนวะ เอ่อ หลังนี้เปล่าวะ อ๋อ โหลด อ่า ใช่ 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 หลังนี้แหละที่ผมจะสร้าง เห็นไหม มันใหญ่มาก คือไม่ได้ใหญ่ธรรมดา คือใหญ่มากๆอ่ะ แล้ว ก็คือสิ่งที่เราต้องการคือ stone brick จำนวนมาก ซึ่งกว่าจะได้ก็คือ silk touch นั่นเลย นั่น นั่นเลย แล้วก็ส่วนเรื่องของไอ้บล็อก เอ่อ ทาราค ทาราคอตต้าเนี่ย ผมคงไม่ใช้มันหรอก ผมคงจะเปลี่ยนเป็นบล็อกอื่นแทน อืม โอเค บ้านหลังนี้ที่เราจะสร้างกันในอนาคตอันไกลแสนไกล ส่วน part นี้ไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ครับ See you next year. Bye bye.